สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ วันนี้ จะมาพูดมาคุยนะฮะ ในเรื่อง 4 เชื่อด้วยกันนะครับ 4 ความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะ หลายๆท่านนะครับทำเครือข่ายมาแต่ไม่มีความเชื่อเลยนะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาพูดมาคุยเรื่องความเชื่อนะครับว่าเราเชื่ออะไรบ้างนะครับ ความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในชีวิตของเราที่ทำเครือข่ายครับ อันนี้ผมจะพูดถึงว่าการทำเครือข่ายนะครับ ส่วนตัวโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับทำเครือข่ายอะไรครับ ก็ทำเครือข่ายของ แอมเวย์ ครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันเรื่อง 4 ความเชื่อครับ เตรียมปากกาและสมุดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกช้าๆ 4 ความเชื่อมีอะไรบ้างทีละข้อทีละข้อครับ ข้อที่ 1 เชื่อบริษัท นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เราสมัครเข้ามาอยู่ในเครือข่าย แต่เราไม่เชื่อบริษัทว่าบริษัทเนี่ยดีอย่างไร มีวิสัยทัศน์อย่างไร แนวคิดของท่านเป็นอย่างไร ถ้าท่านยังไม่เชื่อนะครับ ท่านลองศึกษานะครับ การเป็นมาเป็นไปการก่อตั้ง แล้วก็ปณิธาน วิสัยทัศน์ แนวคิด ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับบริษัท ลองศึกษาให้ถ่องแท้เลย บริษัทเนี่ย น่าเชื่อถือหรือไม่ นะครับ ก็ศึกษาให้ถ่องแท้เลย ไม่ว่าจะหาข้อมูลจาก หนังสือ ไม่ว่าจะหาข้อมูลจาก YouTube นะฮะ เขาเรียกว่าศึกษาจริงๆจังๆเลย แล้ว บริษัทนั้น จะน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ สิ่งสำคัญคือท่านต้องเชื่อบริษัทครับ นะฮะข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับ ต้องเชื่อแผนการตลาด โอ้โห นี่แหละสำคัญมาก แผนการตลาดเนี่ย เราจะบรรลุในเรื่องความร่ำรวย หรือบรรลุในการ ภารกิจที่เราจะทำ นั่นก็คือแผนการตลาด แผนการตลาดให้จริงไหม ทำแล้วได้จริงไหม ไม่ใช่ว่าทำ5วัน10วันนะครับ ท่านไม่ศึกษาแผนการตลาดเลย แล้วท่านก็เหมารวมว่า โอ้ยแผนการตลาดบริษัทไม่ได้เรื่องเลยไม่ดีเลย มันก็ไม่ยุติธรรมครับ ในเมื่อฉะนั้น ท่านต้องศึกษาแผนการตลาด แผนเริ่มต้นแผนท่ามกลางแผนที่สุด ว่าจ่ายได้จริงไหมจ่ายได้เดือนละหมื่นเดือนละ 20,000 30,000 เป็นแสนแล้วเป็นล้านแล้วก็หลายๆล้านจริงไหม แล้วก็จ่ายโบนัสปลายปีจริงไหม นะฮะท่านต้องศึกษาอย่างถ่องแท้เรื่องแผนการตลาด ถ้าท่านไม่เชื่อแผนการตลาด ท่านไม่เชื่อบริษัท โอ้โหท่าน แล้วมันจะบรรลุผลบรรลุเป้าหมายได้อย่างไรครับนี่คือการเชื่อแผนการตลาดครับเชื่อที่3เชื่อสินค้า นี่สำคัญมากเชื่อสินค้า ว่าสินค้านั้นดีแค่ไหนดีอย่างไรตอบโจทย์อย่างไรขายแล้วมีคนซื้อซ้ำหรือเปล่า นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เราเชื่อสินค้าแต่สินค้าไม่ดีคนซื้อแล้วไม่ซื้อซ้ำ อย่างนี้ มันจะบรรลุได้ยังไงครับแผนการตลาดจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับในเมื่อฉะนั้นเรื่องการเชื่อสินค้า ดีที่สุด นะ การที่จะเชื่อสินค้าแบบว่าถวายชีวิตในความเชื่อเลย ทำยังไงครับ ง่ายนิดเดียวครับ ท่านใช้สินค้านั้นๆ สมมติว่า เราทำงานเราเชื่อบริษัทเชื่อแผนการตลาดใช้สินค้าเริ่มต้นครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วใช้พินิจพิจารณาวิเคราะห์ว่าตอบโจทย์จริงไหม คือเวลาเราไปแนะนำใครน่ะ ไม่ขายขี้หน้า คือพูดง่ายๆของเขาดี นี่ครับ เรื่องสินค้าสำคัญมากครับ ผมบอกว่า ต้องเชื่อสินค้า นี่ อันนี้คือ3เชื่อนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเชื่อบริษัทเชื่อแผนการตลาดเชื่อสินค้า สำคัญครับสำคัญมากๆครับ แต่ สำคัญยิ่งกว่า เชื่อว่า คุณทำได้ แน่เชื่อที่4นะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าเป็นแผนการตลาดไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะครับ บรรลุเป้าหมายแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าเชื่อว่าคุณทำได้ บางคนนะฮะ เชื่อทุกอย่างเชื่อบริษัทดีเชื่อแผนการตลาดดีเชื่อสินค้าดีแต่ข้อที่4ไม่เชื่อว่าคุณทำได้ จบเพเลยครับ ทุกอย่างจะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะฮะ นี่เป็นสิ่งสำคัญนะอ้าวผมอยากจะเล่านะครับว่าทำยังไงจะให้เชื่อว่าคุณทำได้ครับ ทำแบบนี้ครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่เชื่อตัวเองนะฮะว่าทำได้ พยายามนะฮะ พูดบ่อยๆพูดบ่อยๆบางคนแบบไม่ถนัดในการพูดเลย ไม่เป็นไรครับพยายามพูดว่าเชื่อว่าคุณทำได้ พูดง่ายๆนะครับไม่ใช่คำหยาบตื่นเช้ามากูทำได้กูทำได้ตื่นเช้ามากูทำได้กูทำได้เขาเรียกว่า motivate ตัวเองครับ คำว่ามูกูทำได้นะฮะไม่ใช่คำหยาบเนาะคือหมายถึงว่า ผมอยากให้ท่านนะครับศึกษาอย่างแท้จริงนะครับ ศึกษาอย่างแท้จริงไม่ว่าศึกษาเรื่องบริษัทศึกษาแผนการตลาดศึกษาสินค้า นะครับศึกษาตัวเองว่า คุณทำได้ นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ท่านลองไปตีความขยายกระทู้ที่ผมพูดนะฮะ ผมพูดอัดคลิปอาจจะพูดไม่ได้ยาวนะครับพูดแต่เนื้อเพื่อให้ท่านนะไปเขาเรียกว่าไปขยายกระทู้เองนะฮะ ก็นี่คือนะฮะ4ความเชื่อ ที่โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์มาแบ่งปันครับ ก็หวังว่าทุกท่านฟังแล้ว ลองเอาไปพิจารณาถ้าเห็นว่าดีเห็นว่าถูกต้อง หรือเห็นว่าเป็นประโยชน์กับใครต่อใครเป็นประโยชน์สังคม โอ้เป็นประโยชน์สังคมว่ะเป็นประโยชน์ให้กับสังคม ท่านลองเอาไปพิจารณาดู ถูกอกถูกใจอย่าลืม กดไลค์กดแชร์หรือโทรมาปรึกษาผมได้ครับยินดีให้คำปรึกษา ทุกเรื่องยกเว้น ตอนหลับครับ ก็ขอฝากเอาไว้ครับ ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม